ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ เรามีผลิตภัณฑ์บ้านน้องตะวันมานำเสนอนะคะ จะมีผ้าถุงไหม ผ้าถุงไหมนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าตะลงไหมนะคะแล้วมีผ้าถุงได้นะคะ ทอเป็นผลิตภัณฑ์ทอมือจากคุณยายน้องตะวันนะคะ นี่จะเป็นลายผ้าถุงให้ดูนะคะ อันนี้ลายผ้าถุงได้นะคะ สนใจผลิตภัณฑ์บ้านน้องตะวันติดต่อได้นะคะที่ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องพลายตะวันนะคะ วันนี้น้องตะวันจะมาเล่นบอลให้ดูนะคะ ตะวันบอลไปแล้วลูก เตะไปแห้งๆคนนี้แน่ ไปไกลๆน้องแน่ เออ <laughs> ยุ้มติดไหม <laughs> นักเลงขาหลังเตะไปขาหลัง เอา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 แน่ใดเออยุ้มละยุ้มยุ้ม จับเบิ้ง จับเบิ้ง เอาเขาไปอีกละ เออเล่นเล่นกันเล่นกับพี่แกม เออ <laughs> ไปเก็บฟังพุ่น เล่นบอลกับพี่แกม เออเออฮะละเออ หวงไข่ละเออ เอาอีกแก้ม ถึงอยู่ถึงอยู่มาตั้งมาตั้งน้องถึงอยู่ นอนกกไข่บางหนึ่งนี้ ตีเข้าไปในละเออ เออเห็นหลุมพอดีแล้วบานนี้ เตะไปเตะไปพี่แก้มเตะไปน้องตะวัน อะไรมวนขนาดเลย เออ เก่งมากเก่งมาก วันนี้อาดาเล่นบอลได้มันมากลูก <laughs> ญาติญาติดิเอาพี่เอาพี่แม่เตะให้เอาพี่ เอา <laughs> ไปพูดแล้ว พี่แก้มเตะให้เร็วพี่แก้ม <laughs> เดี๋ยวถึงเยอะ <laughs> เอาถึงบ่นั่น <laughs> ถึงหัวน้อง <laughs> เขาว่าแม่ นี่บอลอยู่นี่เอามาถึง เดี๋ยวแล้วให้พี่แก้มเก็บให้ เออเตะมันแง่งมาถึง <laughs> แก้ม เตะมาละมาให้น้อง เออ <laughs> ไปมาแห้งๆละให้น้องถึงเนี่ย <laughs> มันมัน
คือคือบ่ใส่เอา
พนักงานเก็บบอลบอกว่าเมื่อยแล้ว <laughs> เตะมาตึก
เออที่ไหนมันอยู่มุมนั่นล่ะมันจะบ่มามัน
เอ้ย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 
มันไหลลงแห้ง
เตะข้างหน้าเออมาหันข้างหน้าเออเตะมายางแงงเลยมึงนึง เอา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 เล่นอองกำลักก่อนเออเล่นเท้าเล่นเท้าโอ้ มีแต่หลุมเนาะ แก็บข้างหน้าเตะข้างหน้าแก็บ เอาเอาเอา เตะเดี๋ยวพอ เออนั่งทับแล้ว มันแห้งมันแห้ง แบบ เอาเก็บไม้เก็บไม้น้องกำลังมันแก้ม
ถ่ายข้างหน้าถ่ายข้างหลัง
เอาแม่เตะให้ อัดเสาแล้วอัดเสา เออ เก่งมากเก่งมาก เอออะไรหดไก่บันนี้ เออ สุดยอดเลยครับ เจ้าใส่ตะขาหลังหน่อง เอาละเอาละ มันไร เอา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  เอาเอาแล้วเอาแล้ว จ้า เออ นอนแล้วนอนทับแล้ว ได้อาเสา เออเก่งมากลูกเก่ง เล่นบอลได้มันแห้งมื้อนี้ บ่มีแม่เอื้องย่านแล้วเนาะเล่นอย่างเดียวเลยบาดนี้ อู้ เออ คนเก็บบอกว่าเมื่อยได้ลูก พี่แก้มเมื่อยแล้วได อะไรกำลังมั่นเลย <laughs> เออมั่นขนาด เอาละ ดูคลิปน้องตะวันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ